สวัสดีนะคะ รีวิวกระสอบญี่ปุ่นจ้า ฟูจิยาม่า FJ แปดสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นงานกระโปรงนะคะ กระโปรงรวม รวมผ้านะคะพี่หากระสอบราคาถูกนะ หนึ่งร้อยกิโลค่ะพี่ เป็นงานรวมผ้านะคะ กระโปรง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะยาวประมาณเข่าลงไปนะคะ ไม่มีแบบสั้นๆ ไม่มีแบบว่าเป็นแบบงานสั้นจูอะไรอย่างงี้ไม่มีนะคะ เป็นทรงแบบว่าใส่ทำงานได้พี่ เน้นสุภาพนะคะ งานสวยสะอาดงานใหม่ สภาพดี กระสอบ หนึ่งร้อยกิโลนะคะ พี่ๆท่านใดอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มของกระสอบรหัสนี้ พี่กดลิงก์ไลฟ์สดด้านล่างได้เลย พี่กดลิงก์ไลฟ์สดด้านล่างได้เลยนะคะ หนูแปะลิงก์ไลฟ์สดไว้ให้ งานสวยค่ะนะคะ บางตัวอาจจะวางด้านหน้าด้านหลังสลับกันอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เรามีลิงก์ไลฟ์สดตอนที่เราเปิดกระสอบรีวิวตัดสดให้พี่ๆดูกันตั้งแต่แรกแล้วนะไซส์ดีค่ะ ถือว่าเป็นไซส์ทั่วไปปกติเนาะ เพราะว่ากระสอบญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นไซส์เอเชียใช่ไหมคะ ก็งาน oversize big big ใหญ่ๆก็จะไม่มีนะคะ ถือว่าเป็นไซส์ปกติทั่วไป และที่สำคัญก็จะเป็นงานรวมแบรนด์พี่จ๋า ญี่ปุ่นก็แน่นอน Uniqlo มีอยู่แล้วนะคะ ดูกันไปค่ะ สวยงามค่ะผ้าสะอาดมาก แล้วก็งานเปื้อนๆคือไม่มีเลยนะ ตำหนิไม่มีเลย สินค้าขายได้ทุกตัวนะคะ ต้นนั่งไหม นั่งก็ได้นะ อืม อ่ะ เร็วๆเลย เออ นั่นแหละ เพราะว่าจำนวนมันเยอะงานสวยทุกตัวพี่ สวยทุกตัวเลย ผ้าสะอาดมาก ความยาวก็จะแบบ คือเข่าลงไปอ่ะ ครึ่งน่องอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นงานรวมผ้านะคะ ถือว่าอีกหนึ่งรายการที่ราคาถูกนะคะ กระสอบราคายังไม่ถึง สามพัน เลยพี่ ต้นทุนเฉลี่ยในกระสอบเนี่ย ตัวหนึ่งแบบ เอ่อ สามถึงห้า บาทอะ โดยประมาณนี้นะคะ ซึ่งกระสอบมัน ร้อยกิโลเนาะ อ่า จำนวนอาจจะไม่แน่นอนในแต่ละกระสอบนะคะ สวยทุกตัวพี่จ๋าสวยทุกตัว ดูดิ ภาพ please เฮ้ยน่ารัก ต้นเอาเก้าอี้ข้างหลังมานั่งอะ ลากอันนี้มา ลากกองนี้ขยับเข้ามาเนี่ย ขยับเข้ามา อืม เออ นั่นแหละ จะได้ไม่เมื่อย เพราะว่ามันเยอะ สวยมากพี่ สวยมาก สะอาดมากค่ะ ไซส์ดีด้วย ต้นหยิบแบบนี้ไปเลย ฟึบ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  เออ นั่นแหละ อืม ใช่ มันเยอะ งานสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม งานรวมผ้านะพี่นะ งานรวมผ้า มีลูกไม้ด้วย สวยงาม ทรงส่วนใหญ่นะคะจะเป็นทรงเอวสูงพี่จ๋าเอวสูงทรง เอ นะคะ คือซิปเนี่ยตัวไหนที่มีซิปก็จะเป็นซิปยาวๆนะคะ ซึ่ง เวลาใส่งานพวกนี้เนี่ยจะรู้สึกแบบสบาย เพราะว่ามันจะเป็นทรง เอ ใช่ไหม มันจะเป็นเอวสูง แล้วเวลาเราใส่เราไม่ต้องกลัวว่า เรานั่งแล้วด้านหลังจะโผล่อะไรอย่างงี้นะ งามนะคะ กระโปรงยาวลูกไม้นะคะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย ลาย อ่าทรงยาวๆนะคะ น้องพับเอาไว้ ออยรับโทรศัพท์หน่อย ออย นี่ รับหน่อย โอ้ยอีกหนึ่งกอง เยอะจริงๆพี่ เพียบ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่จ๋า ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอรหัส FJ แปดสิบเจ็ด ไว้ได้เลยนะ แล้วแจ้งเข้ามาทาง ไลน์ หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากจริงๆพี่ ต้นทุนกระสอบหนึ่งยังไม่ถึง สามพัน บาทเลย พี่ดูงานสิ สวยมาก เยอะมากพี่จ๋า เยอะจริงอ่ะ งามทุกตัวพี่ ไม่มีเสียเลยอ่ะ เด็ก สวยทุกตัวเลยอ่ะ ทรงดีมากเลยแบบนี้ใส่แบบเก็บพุงได้ดีมากเลยนะเอวสูงทรงเอแบบนี้ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ FJ แปดสิบเจ็ด พี่จ๋ากระสอบญี่ปุ่นจ้ะ สวยงามต้นวางใหม่อีกรอบนึง เออนะคะแคปหน้าจอแล้วแจ้งทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ